มาคุยงานด้วย
ได้ครับ
โอเคค่ะบอส
ว้า
ยินดีช่วย
มากินข้าว
วสวัสดีครับ พรุ่งนี้
นั่นหลักไปมากไป
พรุ่งนี้ story เริ่มบ่ายโมง
มาพี่กินข้าว
ได้อะไรกินน่
ก็ดีแหละ
ตำมะฮุ่งปลา
ะ อ้าวมันแต่งหน้าแล้วเหรอ
แต่งหน้าแล้วกลัวกลัว
โอ้ยโคราชที่มันรีบแต่งเนาะ
วันนี้ คนรีบแต่งหน้า
แซ่บ
มาถึงหรือยัง
กินแล้วข้าวห่อนๆ
เช็คอินโคราชหรือยัง พรุ่งนี้ไปถ่ายรถอะไรด้วยนะ
ยัง ไม่ได้เช็คอินไม่ได้เข้าไป
บ้านแพง
ไม่ชวนละ เจอเลย
ชวนละเนาะอย่าไปเบาเองกับมือโอ้ยอย่าไปเบาเองกับปาก
จะจะไม่ทักหาแต่ว่า
ยังไม่ได้เช็คอินโคราชเลยหรอ
ใช่
เต็ง
แรงมากเลยอะแตง
เต็ง เต็งนี่ไหม
เต็งขาเขาหน่อยไหม นั่งเต็งเขาหน่อยไหม
เตง เตง
เออ
เต็งเต็งค่ะ
เตง เตงอะไรก่อนเตงขาเขาดิแม่
จะต้องไปนะ
นี่ไหมเต็งเต็ง
ครับเตียง
นี่ไหมเต็ง
เอาเอาฮัลโหล น่าจะบ้านแพงนะใช่น่าจะสำนักงาน ร้านกาแฟอันนี้จะจะไปซิงก่อน ไปซิงไปซิงสิบเอ็ดโมงเออร้านกาแฟหรือเปล่าไปส่ง location สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงซิงแล้วก็บ่ายโมงเริ่มบ่ายโมงคือ story
ดูสาวน้อยลำเพลินโชว์อย่างเดียว
ครับ มาไปกินขับปะ เดี๋ยวมาคุยพ่อเป็นเยอะ
โอเคโอเค
เดี๋ยว คนจะหู
อ๋
ว่า story มันไปทางไหน
อ กินข้าวไว้ละ
เขาจะได้คนจะหูก้อนว่าลูกชายจะเล่นอะไรโอ้
เดี๋ยวแม่แม่พูดก่อนนะดิ
เดี๋ยวแม่แม่หูก่อนนะว่าสบาย
ไอ้คนเล่นไปกินข้าวซ้ำ
แต่ง story เองหมดเลย
เฮ้ยแต่งเอง
ตำหุ้งร้านนี้เด้อ
อีหยังก็ร้องเองแต่งเองแล้วก็ดนตรีอีหยังกันนี่เอง
เอ็ม วี
ไอ้ว่าตำหุ้งร้านนี้เด้อแซ่บข้างๆของน้ำ
ซิงสิบเอ็ดโมงนะครับพรุ่งนี้สิบเอ็ดโมง ใช่ครับเดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้
ห้อยสำนี
มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันจ้ะ แต่ไม่ได้กินเพราะกิน
เนี่ยไม่ถ่ายติดเขาอีกละ
คือว่าพี่ตัวใหญ่ไง
แค่นี้ละเขาละอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนึกว่ายังมาไม่ถึงนี่แหละ
อ่ะเอียงก่อนเนี่ย เนื้อตัวเนี่ยพี่น้อง ปลากระพง ราดน้ำพริกหรือราดอะไรเขาเรียก
น้ำปลา
เอาน้ำปลา
เออไม่รู้ ปลากระพงทอดแล้วน้ำปลา อาจจะกินอะไรไปกินอะไร
ไม่ได้กินปลาเฮงเพราะมากินปลาแล้วก็มากินแล้วก็ข้าวเหนียวหอนๆแซ่บๆโอเค
เดี๋ยวมากินด้วยนะ ไม่ถ่าย
แม่ออกไปข้างนอกไหม
นี่แค่ตรงนี้
อ๋อข้างนอกไปข้างนอก
โอ้ย ฉันบอกให้เธอมาเป็นนะ
บังประชาชนได้ ทำหมูแซ่บมาก ถ้าเก็บไปเดียวเราไปซื้อ
ส่วนน้องก็ยังแต่งตัวอยู่พี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นได้ประชุม ต้องรีบแต่งตัว ไม่ว่าจะ ถ่ายแล้วยังไม่ได้ถ่าย ถ่ายขอบคุณแม่แม่ เป็นคำเหรอ
ไม่หอมก็ยังไม่ต้องถ่าย ไม่มาถ่าย
ดูไว้ไหน
ไม่ได้จับ
ในนี้หาดูแล้วเหรอ หาดูหมดแล้วไม่มี
ไม่ผมนี้ปะ
เตงเอาไว้ในถุงนี้ปะ
เขาคิดว่า
เมื่อคืน
อืม
เขาเห็นอยู่เขาจับไปใส่ถุงตัวไหนนี่แหละ
ถุงเล็กๆใช่ปะ
ใส่ถุงหลานหรือเปล่า
น่าถ้าถ้าใส่ถุงเล็กๆอะเขาคิดว่าเป็นของแม่รัก ให้แม่ไปแล้ว
ถุงเล็กๆหน่อย
ถุงเล็กๆที่มันเป็นอันนี้สีขาวๆอะ
ไม่แน่ใจนึกไม่ออกต้องไปหาดู ต้องไปดูเพราะว่า น่าจะอยู่กับถุงหลาน เพราะว่าของหลานของนางแกะแล้วไง
ไม่ได้เลยจะหาไม่ได้เขาจะเขาจะไม่ใช้เขาจะเก็บไว้
ต้องต้องไปเบิ้งเพราะว่าอัน เมื่อนี้เขาเก็บน้ำหลานไง ต้องไปเบิ้งว่าตัวที่หลานเก็บไว้แต่แม่ของเจ้าของบ่
กระดาษจูเปียกเข้าไป
คนขาวๆเลย
กระดาษจู
แม่ของเขา
ลองดู
มีข้าว
ใครอ่ะ กินข้าวดี
ตีบอก
เปล่า ห้ามือเอง แต่ย่างยังนอนจนสมการเกิดงานคนเงินปังงาน
อ่ะ
จะไปซื้อกระดาษจูเห็นไหม
จะหาที่เก่ามันนับกลับมาทำเด้อ
อะไร
วันนี้มันเกิดพี่นะวันนี้นะ
หรอ
ไม่เลี้ยงพี่ดื่มดิ้งตักแก้วเหรอ
ห้าสิบบาทพอไหม
เราต้องดื่มต้องดิ้งนะ
มาดื่มมาดิ้งกันเถอะ
ใส่ใส่ ขาวกันเนี่ยจะตัดเลือดออกมองเลย จากขาบ้านอยากเป็นน้องมองให้มาเลย
อะไรนะ
ของ
ทำไม
ก็แต่ว่ามันงาน
ครูไก่อยู่ไหนเช็คศิลปินด้วย คนไหนมาไม่มา คนไหนถึงไม่ถึง
เป็นคนหูเรื่อง
เขาเฟซอยู่หนู
ไปเบอร์ไปอ่านเบิ่งเนี่ยเขาเห็นอย่างเขาไม่อย่างกันก่อนเขาเกิดยึดตรงข้ามกัน
อืม
เมืองเนี่ย อะไรนะนี่คดีขาดตายเรื่องขาดเรื่องของมัน เกิดขาด แน่นอน นี่หนาคนอะไรเหงาเขาไม่สนใจเขาไม่รักเขาไม่ หนูว่าหนูอยู่ค่ะ หนูลืมหนูลืมไปแล้วเหรอ หนูแยกผัวคนอื่นเข้าไปค่ะจะมีหน้าบางคนว่าเหงาโสดเขาไม่สนใจ